สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้เรามาเจอกันในเกมวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็มีข้อมูลของฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันมาฝากกันหนึ่งตัวนะครับของผมเนี่ยวันนี้ไปที่เกมฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์คาลิก้านะครับอินเตอร์ตูคูเจอกับ เอส เจ เค ไซนาโจเอ็นครับเกมในคู่นี้อินเตอร์ตูคูนะครับก็ในรอบ การลุ้นแชมป์นะฮะนะกลุ่มเพย์ออฟลุ้นแชมป์ตอนนี้พวกเขาเนี่ยอยู่ในอันดับที่สองนะครับส่วน เอส เจ เค ไซนาโจเอ็นเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยพวกเขารั้งอันดับที่สี่นะครับก็ถ้าดูจากแต้มแล้วอินเตอร์ตูคูยังได้ลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายนะครับตอนนี้เนี่ยตามหลัง คู บี เอส อยู่สามคะแนนนะครับส่วน เอส เจ เค ไซนาโจเอ็นเนี่ยตามหลังทีมจ่าฝูงอยู่หกคะแนนนะครับก็ยังพอได้ลุ้นนะครับเกมนี้ตามโจทย์แล้วครับอินเตอร์ตูคูเจ้าบ้านนะฮะเหนือกว่าที่เกือบหนึ่งชั้นเวลาเจอกันครับอินเตอร์ตูคูถือว่าทำได้ดีกว่าในช่วงหลังนะครับชนะมาสองครั้งติดในบ้านของตัวเองนะครับจริงๆแล้วไซนาโจเอ็นเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ามักจะแพ้ให้กับอินเตอร์ตูคูกับ คู บี เอส เสมอนะครับในช่วงหลังวันนี้เนี่ยตามทรงแล้วอินเตอร์ตูคูน่าจะทำได้ครับหนึ่งประตูน่าจะไม่ยากเกินไปนะครับลุ้นแม่สองได้ด้วยครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์เจ้าบ้านครับอินเตอร์ตูคูครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่สามสิบตุลาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับไปที่คู่ของไกยารี่นะครับพบกับ ซัสซูโอโลนะครับไกยารี่เองตอนนี้เล่นมาแปดนัดนะครับเป็นการชนะสองเสมอสามและก็แพ้สามมีอยู่เก้าคะแนนขณะที่ทางด้าน ซัสซูโอโลเนี่ยเล่นมาแปดนัดเป็นการชนะสามเสมอหนึ่ง และก็แพ้สี่ มีอยู่สิบแต้มด้วยกันนะครับ เกมล่าสุดของทางด้านไกยารี่นะครับเป็นเกมที่บุกไปเสมอเวโรนา สองประตูต่อสองขณะที่ซัสซูโอโลเองเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เล่นในถิ่นแพ้ให้กับโรม่าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เกมเนี้ยค่อนข้างจะสูสีเกมเบียดออกได้ทั้งสามหน้านะครับตามโจทย์เนี่ย เชียร์ฝั่งไหนก็ได้ ผมดูว่าเกมเบียดอย่างเงี้ยเชียร์เจ้าถิ่น ไม่เสียเปรียบครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ไกยารี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลถ้วยของเดนมาร์กนะครับ เป็นการแข่งขันคู่ระหว่างมิทิแลนด์พบกับทางซิลเคบอก ลงสนามเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับเป็นเกมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เนี่ยมิทิแลนด์ห้าเกมฟอร์มเยี่ยมเลยนะครับชนะสี่แล้วก็เสมอหนึ่งเกมล่าสุดก็บุกไปถล่มเฟเดริเซียนะครับถึง สี่ศูนย์ ในเกมลีกครับซึ่งปัจจุบันมิทิแลนด์เองก็อยู่ในโซนหัวตารางของฟุตบอลเดนมาร์กนะครับขณะที่ทางซิลเคบอกนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับล่าสุดก็บุกชนะเวสเล่มา สองหนึ่ง นะครับปัจจุบันอยู่ในโซนกลางตารางของลีกตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับสี่เกมหลังสุดมิทิแลนด์ชนะทั้งสี่เกมนะครับเป็นบอลที่ค่อนข้างแพ้ทางครับวันนี้กับเงื่อนไขที่มิทิแลนด์ต้องมีประตูที่สองนะครับก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่สูงใช้ได้แต่คิดว่ามีโอกาสนะครับในบ้านแข็งแกร่งมากนะครับซีซั่นนี้ก็เก็บชัยชนะติดต่อกันมาเจ็ดเกมแล้วนะครับอย่างน้อยหนึ่งประตูมีครับลุ้นไปที่ประตูที่สองคู่นี้เลือกเจ้าถิ่นมิทิแลนด์ครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นกัลโช่เซเรียอาอิตาลีอีกหนึ่งคู่นะครับปีซ่าเจอกับลาซิโอครับก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นลาซิโอทีมเยือนที่บุกไปดูดีกว่านะครับอาจจะบังคับชนะหรืออาจจะแค่เหนือกว่านิดเดียวก็แล้วแต่สถานการณ์จะพาไปครับปีซ่าอันดับสิบเก้าครับลาซิโออันดับสิบนะฮะก็ถือว่ามีความต่างประมาณหนึ่งแม้จะไม่ได้มากมายก็ตามนะครับทางปีซ่าเนี่ยพวกเขาต้องบอกว่าเป็นทีมหนีตกชั้นเต็มตัวสภาพตอนนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าสู้แรงเสียดทานในกัลโช่เซเรียอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันครับส่วนลาซิโอกับการเปลี่ยนโค้ชอะไรต่างๆผมว่ามันก็ยังพอทรงๆไม่ได้ถึงขั้นแย่นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ดีมากอะไรเช่นเดียวกันวันนี้เนี่ยผมว่าเจ้าบ้านมีสิทธิ์ที่จะเก็บผลเสมอเป็นอย่างน้อยแต่เรื่องของการชนะนี่ตัดไปเลยครับฉะนั้นอยู่ที่ความสบายใจของคนที่เอาใจช่วยคู่นี้นะครับว่ารับได้กับแบบไหนโดยส่วนตัวผมคิดว่าผมเนี่ยมองลาซิโอมีสิทธิ์ได้เสมอหรือไม่ก็ชนะนะครับถ้าจะมีผู้ชนะผมเอียงไปที่ทีมเยือนลาซิโอฉะนั้นผมขอเอาใจช่วยไปที่ทางฝั่งอินทรีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมแล้วกันครับว่าจะทำได้ดีในวันนี้นะครับขอเอาใจช่วยไปที่ลาซิโอครับว่าจะทำได้ครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับมีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ